นักร้องฟังเซอร์ใส่น้อง ขอบคุณค่ะขอบคุณอีกครั้งด้วยนะคะ
เอาผ่านไปจากลูกสาวเอาวันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยแม่จะมาจากถึงเวลาแล้วค่ะเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันเลยฟังเด็กหน่อยแล้วก็ฟังเด็กเฒ่าอีกหน่อย จับก็มามาตามสไตล์ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างบางตอนนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างบางตอนก็ตอนนี้ตัวอย่างจะหน่อยผ่านไปผ่านไปคุณไปที่ผ่านจะหน่อย จะมาซอยกันนะคะหลายทางน้องก็หินสองอ่างฟังขอบค่ะจะบอกมาแต่ไม่ผ่านมาจะเป็นผู้แพ้ดอกคำใดเอาวันนี้มาพบกับอาจารย์บัตรนะคะซึ่งรับบทเป็นอาจารย์บัตรในเรื่องนี้ค่ะ
บรรยากาศ ย้อนแสงนะคะ
คือความผู้เฒ่าคนสั่งสอน บัดนี้มาพบกับนางพันแพงนะคะซึ่งเป็นเมียของจานมันสมมุตินางตามท้องเรื่องพันรายการให้อีพ่ออีแม่เฮาฟังกันหน่อย
นี่ค่ะพี่น้องเลขข่อย งวดนี้เนาะค่ะเนาะข่อยได้อันนี้แล้วค่ะ ของข่อยซื้อค่ะ ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง30 ล้านค่ะ อันนี้ค่ะพี่น้องเขากลับมาหาลอตเตอรี่นะคะ หาลอตเตอรี่เลขตัวที่ปู่บอกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปู่เพิ่นก็บอกแล้วล่ะค่ะ วันนี้พี่น้องเขาก็หลายคนค่ะหลายคนหลายคนดีๆ หลายคนที่ ฮะ นี่ค่ะ ปู่เพิ่นก็ให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ปู่เพิ่นให้โชคให้มาแล้วค่ะอันนี้ก็สิให้บรรยากาศ ที่ให้พี่น้อง ตัวเลขตัวท้ายคลิปเนาะค่ะ บรรยากาศหลายคนค่ะ ซื้อเลข ซื้อ70เนาะ เขาก็สิย่างไปพุ่นละค่ะพี่น้องย่างไปพุ่นละเบิ่งบรรยากาศตอนนี้ จ้า ได้อยู่ได้อยู่ค่ะได้อยู่ ลอตเตอรี่ตันเพิ่นก็ให้ทางคือเก่าค่ะ
71มาแต่ 70นะ
มีบ่ค่ะ 70เบิดแล้ว
เพิ่นให้หา70ซื้อหา71 หนึ่งกับศูนย์มา
ป้าเดี๋ยวเพิ่นได้หลายแท้ โอ้ยพี่น้องมึงดูญาติลอตเตอรี่กันบัดนี้
ให้ลูกซะนี่ เอามาให้ลูก เราซื้อหาเก้าไว้หลายเราซื้อเมาซื้อมาไว้แล้ว
บ่ อุ้ย แม่นบ่
เอาลูกมูลูกมาก่อนแม่ให้ลูก ลูกมาก่อนแม่เพิ่นมาที่หลังสิไปให้เพิ่นยังไง
59เพิ่นซื้อ59 ซื้ออะไร
5 6 7 7 ใบ
จ้านี่ไปเนี่ย
เขาได้ส่งไหม59เพิ่นซื้อก่อนเขามา
อันไหนก็ได้เจ้าเรียก
จับอันไหนเก่าลูก
ดูพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ59 59มึงดู พ่อใหญ่เนี่ยเราซื้อไว้หลาย
ลูกนะจ้าพ่อ
ซื้อปันกัน
ว้ายว้าย
นะคะปันกันปันกันปันโชคปันลาภค่ะปันโชคปันลาภ
ขอบคุณค่ะ ไปเที่ยวเลยไปได้ก็เอา
ไป200บ่
บ่จ้าใบเดียวแต่ว่าลอตเตอรี่ผู้นั้นมาใบ200
บ่
หลายไปเลยเบิ้ลแล้ว เอาจากของมาจง
แม่น
เบิ้ลแล้วมีเท่านี้ นั่นแบงค์เบิดแล้วอื่นเนี่ย
หลายคนนะคะ ไปค่ะไปค่ะ ไปบ่ได้เลยค่ะพี่น้องคนติดบัดนี้บ่แม่นรถติดนะคะ นี่กับบรรยากาศหลังจากที่ ปู่เพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปสิพากันกลับบ้านแล้วค่ะ จะได้ขอฝากกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะพี่น้อง ฝากส่องสาวบึงกาฬพารวยเด้อค่ะพี่น้องพาพี่น้องอู้เพิ่นได้ของไหว้ เพิ่นได้ของไหว้ ไปค่ะไป ชมบรรยากาศเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็รถติดคนติดรถติดค่ะ นี่คือหยัง เลขยังคะ
76352
อันเพิ่นเอามาแต่ใส่คะ
เพิ่นเอาให้เมื่อคืนนี่ว่าซั่นนะ เพิ่นเอาให้เมื่อคืนนี่ว่าเอาให้มันได้รถตู้เด้อว่าซั่นนะ
ผู้ใดเอาให้ปู่จำบ่
เพิ่นเอาให้
อ๋อจ้ะ ขอเบิ่งได้ค่ะ
ลูกข่อยบ่ตายก็ย้อนเพิ่นล่ะตายมันป่วยยม สะเลเอา ได้10กว่ามื้อ
อันนี้ผู้ใดเอาให้จะพ่อใหญ่เขาถามแน่
อาจารย์
ยาทาน
อาจารย์ลูกชาย เพิ่นอยู่วัดบ้านหนองแหว อันผ้าป่ามาเพิ่นมีแต่ภาคใต้มา
ค่ะ
คือบ้านนี้เพิ่นเฮ็ดผ้าป่ามามีแต่กำนันผู้ใหญ่บ้านโอ้ผู้ใหญ่บ้านกับไทบ้าน
ค่ะ
กับผู้ช่วยเอาเงินเพิ่นบ่ให้เพิ่นสร้างหยังจักอย่าง
อ๋อ
ก็เลยเพิ่นขอ เลยไป ก็เลยไปหาเพิ่น
อืม
อันแม่เพิ่นกับบวชเป็นชีแม่ผัวเพิ่นตายเนาะ ก็เลยว่า อาจารย์ อัน เจ้าไปเฮ็ดต้นเงินนำเพิ่นเด้อก็เลยไปใส่นำเพิ่น300ก็เลยว่าช่วงนี้ใส่ซองให้ลูกลูกจังสิสร้าง ได้ก็เลยเอาเงินไปถวายเพิ่นเงิน 4,000 กว่าไปถวายเฮ็ดให้ศาลาวัดศพมุ่งให้เพิ่นมุ่ง ท่านว่าติดให้ท่านเมื่อลูกสิบ่ได้เฮ็ดหยังเลย เพิ่นเลยหนีไปอยู่วัดใหม่ไปอยู่ที่เพิ่นเลย ที่เพิ่น50ไร่ มองหันมันสิเป็นวัดเก่าเป็นนั่นคือมองเพิ่นซื้อไว้ แล้วว่าเพิ่นถือไว้ เพิ่นเลยว่าพอพูดมามาก พอพูดมามากข่อยบ่โทรไปให้เจ้า เลขออกมาว่างั้นพอพูด อันเจ้าถือบ่ไว้ ข่อยโอ้ยข่อยปล่อยออกไปบ่ถึงตะละหัวมัน75กับ83เลยนั่น โอ้ยก็เลยว่าถ้าพอพูดอยากได้ให้มาก็เลยว่า อาจารย์ที่เฮ็ดอีกคือบ่เสียของพ่อคน เสียผูกพ่อคน นี่งวดที่สอง เพิ่นเลยว่าสิ2 ทุ่มเลยไปบ่ทันเพิ่นมันนี่แล้ว นี่ลาเพิ่นเอาให้
อันนี้คือเพิ่นเอ็ดแล้วมันบ่ค่ะเพิ่นเอ็ดแล้วมันบ่
งวดสอง
งวดสอง
ถ้ามันเข้าแล้วมันสิมีสามได้สามงวด
อ๋อค่ะ อันเด็กไอ้เพิ่นเอาเสื้อผูกคอคนตายไปเอ็ดอ๋อ
เสื้อผูก
เสื้อผูกคอตาย แม่นอยู่เนาะถ้าเข่าก็คือจะเข่าเนาะเข่าจะสามงวดพอได้ถ้าเข่าถ้าบ่เข่าคือบ่เข่าเลย
แล้วมันเข้า57ว่าซั่นเนี่ย
อ๋อก็83เพิ่นให้
83
ทั้งล่างทั้งบนเลยโอ้สาธุเนาะถึงนะเจ้าอยู่บ้านไหนไง
อยู่บ้านน้ำแจงงวดอัน ถ้าพวกไส้พวกหยังนี่ไปเลยพวกผีพวกหยังสางนี่ไปเฮ็ดน้ำเพิ่นเลย
อ๋อ
แน่นอน
เพิ่นอยู่วัดบ้านใดก่อนที่ว่าถึงไส้ถึงหยัง
วัดตะกี้
บ้านนอน ดอนนางคำอยู่ตรงไหนบ่ดอนนางคำอยู่ตำบลหยังอำเภอใด
เพิ่นบ่อยู่ วัดบ้านหนองแหวแล้ววันนี้แล้ว
บ่
เพิ่นไปอยู่ที่
อ่าบ่
เพิ่นว่าที่
บ่เพิ่นกำลังไปสร้าง
วัดโพธิ์ทองนี่อย่างนี้ล่ะเพิ่นบอก
ซื้อวัดเพิ่นน่ะบ่
ชื่อวัด
อยู่บ้านใดบ่นี่ฮะ
บ้านน้องซาโอบ้านดอนนางค่ำ
ดอนนางคำ
บ้านดอนนาคำออกไปประมาณจากบ้านดอนนาคำไปประมาณโลหนึ่งเพิ่นบอกแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวนี้บ่ทันเห็นวัด
อืม
ไปมึง
โอ้เพิ่นอยู่ที่เจ้าของ
โวยแล้ว นะ
อ๋อเป็นที่
เพิ่นเลยขอ
พักสงฆ์ซื่อบ่
พพูน
อ๋อ
ว่าทีนี้จากบ้านนั้นวัดบ้านหนองแหวแล้ว พอพูน ได้บ่กุดน้อยยักหลังหนึ่ง
อ๋อ
ราคา 6,000 พ่อก็ไปอยู่
อืมอืมอืม
ก็เลยว่าอาจารย์ได้ ถ้าอาจารย์เอาลูกผมขึ้นได้นี่เฮ็ดมื้อนั้นขึ้นมาลูกชายบ่ตายอยู่ทะเล
อืม อืม
ตาย18มื้อ
อ๋อดิ
บาดนี้ก็เลยว่า เอาอาจารย์ขอผมก็ได้คือกันเลยพอดีเลขชื่อเลขถือกัน72ว่า 27ตื่นมาว่ากับพาลูกเอารถจุงไป
อืม อ่ะ
แล้วก็ไปถวายเพิ่นไปถวายเพิ่น11,000กับ6 บาทโอ้ 66 บาท
สุด โลด 1 2 3 4 5 เป็นจังไดเนาะ
อันนี้ถามว่าโอ้มาบ่ได้ไปเลยนี่
สิให้เล่นต่อหรือสิให้เศร้าแล้วนี่ ประสานมานะเด้อ
เพิ่นหัวตาถวายพระสังฆ
บ่
เฮ็ดเลยอันพวก
เพิ่นหัวตาถวาย อีหยังก็ล่ะ
ถือใส่พวกผีพวกสางนี่
รูปปั้น
เพิ่นให้ถือเพิ่นให้เลขถือดีบ่
ถ้าคนใส่
ฮัลโหลโลโลโล
เพิ่นสิออกไปซื่อๆเพิ่นสิบ่ใส่ขึ้นเพิ่นสิปล่อยไปเลย
บ่รู้จักงวดบางนึงบ่รู้ว่าเพิ่นให้เท่าใดเพราะว่าบ่รู้ไปเฮ็ดโรงทานซื่อๆ
บ่
มันสิบ่มีหม่องเขามันสิ
ก็เลยบ่ได้สนใจเลข
ปกติเพิ่น
ตำผู้เฮ็ด
จังไดเนาะครับประสานมา
ให้ถือบ่อยบ่
บ่จ้าเพิ่นบ่เคยให้เลขเพิ่น
เวทีเพิ่นนะเด้อ
บ่
หัวตา
บ่ให้เล่นแล้วบ่ครับ
เพิ่น
พอแล้วแม่นบ่
อ๋อค่ะ
โอเคครับโอเคโอเค พอแล้วเอา
หมอไปหาลูกก็ได้
พอแล้วพอแล้วคุณว่าพอแล้วว่าซั่น ไปเอา สลายตัว
อันนี้ก็ติดคือเก่าค่ะรถ จะไปแล้วค่ะ จะพากันกลับบ้านแล้วค่ะ ท่านผู้ชมขอบคุณนะคะที่กดไลค์กด Subscribe ฝากเด้อค่ะฝากช่องสาวบึงกาฬพารวยนะคะ ฝากช่องน้อยๆนะคะช่องน้อยๆฮัทเอ็ดไมเนาะค่ะเนาะ ฝาก กดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ เอ็ดคลิปต่อไปนะคะ มีมองใด เลขเด็ดเลขดังกะ จะตามค่ะ ตามมาให้พี่ให้น้องเขาเนาะค่ะเนาะ ตามโชคตามลาภ มองใดที่ คนนั้นมีหมองเด็ดหมองดังกับ ไปค่ะ เราจะไปตามหวยรวยด้วยกันค่ะ ตอนนี้ก็รถติดก็คนติดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เลขปู่เพิ่นก็ให้แล้วค่ะเนาะ เพิ่นให้ 570นะคะ แล้วก็ 59ค่ะ พี่น้อง ได้ประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าไปกะ มีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยร่ำรวยทุกทุกคนนะคะ
ต้องไปเรื่อยๆ
ก็ได้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเด้อค่ะพี่น้อง ขอกำลังใจจากพี่น้องนี่แล้วค่ะ เอ็ดช่องใหม่เนาะค่ะเนาะ เอ็ดช่องใหม่ค่ะ บ้านได้เคยเอ็ดเด้อค่ะพี่น้องกำลังสิฮัดเอ็ดค่ะ ฮัดเอ็ด YouTube ค่ะบ่ดีจังไดก็ขอโทษขออภัยนะคะ ขอโทษขออภัย สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ฝากส่องสาวอีสานพารวยเอ้ยสาวบึงกาฬพารวยเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะฝากช่องสาวบึงกาฬพารวยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ อันนี้ก็รถกิ๊กค่ะพี่น้อง เอากับชมบรรยากาศทั้งที่ละค่ะ หลังจากที่ ได้อัน ผู้บรรหายโชคหาลาภก็จะออกมาที่ละค่ะ เอาพี่น้องแค่นี้แล้วค่ะเนาะ